รวบหมดยกแก๊งอะครับ คืออย่างนี้ครับคือผมต้องบอกก่อนว่า เขาเองเนี่ยนะครับคงชะล่าใจนะครับคงชะล่าใจว่า เขาเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้อำนาจหรือใช้พลังของเขาใช้อำนาจของเขาที่ยังพอมีอยู่เนี่ยนะครับ ให้ ดี เอส ไอ หยุดได้ให้อะไรหยุดได้ ถ้าสมมติถ้าให้ ดี เอส ไอ หยุด ดี เอส ไอ จบนะครับก็ต้องทำให้สังคมเนี่ยนะครับไขว้เขวด้วย การที่ออกมาเรื่องของจรัญเก้าสิบสองนะครับผมก็เคยพูดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า ออกมาเนี่ย เพื่อจะเบี่ยงเบนประเด็นมากกว่า เพื่อจะเบี่ยงเบนเหตุการณ์มากกว่าเหตุผลเพราะว่าจำได้ไหมทุกครั้ง นะครับทุกครั้ง ที่บังแจ็คปรากฏตัวและทุกครั้งที่บังแจ็คมีข้อมูลอะไรออกมาบังแจ็คจะโดน ดิสเครดิตทันทีบังแจ็คจะโดนวางยาทันทีเหมือนกัน ก่อนหน้านี้คลิปนี้ไม่มีการออกมาไม่มีอะไรออกมาเลยแต่ พอคุณหมอธวัชมีข่าวออกว่าคุณหมอธวัชชัยจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกา ไปเอาโทรศัพท์จากบังแจ็ค เริ่มมีข้อมูลออกมา เริ่มออกมาดิสเครดิตบังแจ็คเริ่มมาดิสเครดิตคุณหมอธวัชชัยเริ่มที่จะออกอาการทั้งหมด นะครับเสร็จแล้วอาจารย์ปานเทพออกมาเนี่ยถ้าเราไปฟังอาจารย์ปานเทพดีๆเนี่ย อาจารย์ปานเทพไม่ได้ยืนยันคลิปนี้ด้วยซ้ำอาจารย์ปานเทพไม่ได้ยืนยันคลิปนี้ด้วยซ้ำว่าคลิปนี้นะครับมีการ บอกว่าบังแจ็คกู้มา บังแจ็คกู้มาบนไอคาวของน้องแตงโมแต่ไม่ยืนยันนะว่าคลิปนี้มายังไงคลิปนี้มาแบบไหนและอาจารย์ปานเทพแค่ตั้งข้อสังเกตและตั้งข้อสงสัย แต่จู่ๆ คนคนนี้ปรากฏตัวโผล่มาด้วยจุดประสงค์คืออะไรครับต้องการมามาให้สื่อเนี่ย นะครับให้อยู่บนหน้าสื่อเพื่อสื่อเนี่ยนะครับเบี่ยงเบนเรื่องที่คุณหมอธวัชชัยเนี่ยไปพบกับบังแจ็ค แล้วก็ไปดูนะครับตอนนั้นหน้าสื่อมันจะกลายเป็นครึ่งๆเลยเพราะจะมีสื่อส่วนหนึ่ง ซึ่งจะอย่างที่บอกสื่อมันก็แบ่งฝ่ายอยู่แล้วอะฝั่งที่ตามคดีกับฝั่งที่ มองว่าไม่ใช่มันก็แบ่งฝ่ายกันอยู่แล้วไอ้ฝั่งนู้นก็ไปเล่นแต่พวกนี้อย่างเดียวเล่นแต่ข่าวอริสเลยงงงงฝั่งนี้ก็เล่นเรื่องของน้องแตงโมเลยไหมสองฝั่ง เห็นนะคุณลองไปดูดูว่าเป็นเป็นจริงอย่างที่ผมพูดไหม ถ้าคลิปเป็นของอริสจริงนางออกมาด่าบังแจ็คแล้วค่ะใช่อยากให้แจ้งข้อหาสมยอมและนำหลักฐานสามารถมาแก้ตัวในชั้นศาลได้ ด้วยจำนวนในหลักฐานคือรำคาญทนายมากอ่า ฟังแกแถทีไร cell site ระบุตำแหน่งคนต้องสงสัยวันที่ยี่สิบสี่ได้ใช่ไหมว่าวันที่อยู่ที่ใดถ้าได้จะรู้ว่าสออยู่ที่ไหนตอนตโมร้องเพลง ถูกต้องครับระบุได้ครับว่าอยู่ที่ไหน คุณหมอเกือบจะยกเลิกเลยช่วงนั้นน่ะบาง อ่า ดิสบังแจ็คแรงมากใช่พี่เอกหนูยังตรงไปตรงมาว่าตำรวจชุดแรกส่งมือถือให้คุณแม่เครื่องจริงหรือเครื่องกรอบ อ่ะพี่พี่เอกหนูยังแคลงใจว่าตำรวจชุดแรกส่งมือถือให้คุณแม่เป็นเครื่องจริงหรือเครื่องกรอบอ่ะ คืออย่างนี้ผมต้องบอกก่อนว่า จากข้อมูลที่ได้รับมาและจากข้อมูลที่คุณแม่มาเนี่ยคุณแม่ยืนยันแล้วว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ โทรศัพท์เครื่องที่ได้รับจากบางแจ๊กเป็นโทรศัพท์ที่คุณแม่ส่งไปให้จริงและคุณแม่ยืนยันว่าโทรศัพท์เครื่องนี้รับมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่เจ้าแต่ ดี เอส ไอ ตรวจสอบแล้วว่าเครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องจริงแต่กลายเป็นเครื่องก๊อป อ่า เรื่องน้องแตงโมยังไม่จบใช่ไหมคะแต่ไอ้ทนายมันพูดว่าจบแล้วไม่จริงใช่ไหมจริงครับ จริงครับ ทนายพูดจริงครับว่าจบแล้ว ทนายพูดจริงครับว่าจบแล้ว แต่พูดจริงเสี้ยวเดียว ทนายมันพูดว่าจบแล้วจริงแต่พูดจบแล้วจริงอะคือเสี้ยวเดียว เสี้ยวเดียวเพราะไอ้ที่ทนายมันบอกว่าจบแล้วคือคดีประมาทจบแล้วศาลตัดสินแล้ว อุทธรณ์หรือเปล่าไม่รู้ นะครับมันพูดมันมันพูดจริงเรื่องนั้นและก็พยายามจะบิดเบือนว่า ดี เอส ไอ ไม่สามารถรื้อ คดีของน้องแตงโมได้ ดี เอส ไอ ไม่มีหลักฐานใหม่ในการรื้อคดีของน้องแตงโมซึ่งอันเนี้ยไม่เป็นความจริงอันนี้คือการบิดเบือนเพราะ ดี เอส ไอ เขาไม่ได้รื้อคดีของน้องแตงโม เขาไม่ได้หาหลักฐานใหม่ในการรื้อคดีแตงโมแต่ ดี เอส ไอ เขากำลังทำคดีสืบสวนว่าเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมหรือไม่มีใครร่วมบิดเบือนขบวนการยุติธรรมหรือไม่มีใครสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐในการกระทำความผิดหรือไม่หรือง่ายๆภาษาชาวบ้าน ดี เอส ไอ กำลังสืบสวนว่าทำสำนวนเท็จหรือไม่สร้างพยานหลักฐานเท็จหรือไม่สร้างข้อมูลเท็จหรือไม่ ไม่เกี่ยวกับการรื้อคดีเลย อ่า ความหมายของทนายมันบอกว่าจบ ดี เอส ไอ ไม่สามารถรื้อคดีได้อันนั้นนะผมบอกถูกแต่ ดี เอส ไอ เขาไม่ได้รื้อ นะมันยังอยู่ในกะลาอยู่ นะยังอยู่ในโลกของมันอยู่ นะ มันยังใช้สามสามหนึ่งศูนย์อยู่ทั้งทั้งที่ ดี เอส ไอ เขาใช้ iPhone ไปแล้วแต่มันก็ยังใช้สามสามหนึ่งศูนย์อยู่ สมองมันก็เลยไม่ได้พัฒนา เครื่องก๊อปตั้งแต่ส่งให้ตำรวจหรือเปล่าคะนะครับเครื่องก๊อปราคาถูกกว่าด้วยนะ เมมน้อยกว่าอ่า ถูกต้องครับ อย่าลืมนะครับ เครื่องน้องแตงโม ตามที่ทราบข้อมูลข่าวเนี่ยคือความจุหนึ่งเทราไบต์นะ เครื่องน้องแตงโมตามที่ทราบข่าวมาคือความจุ หนึ่งเทราไบต์ รอเช็คบิลทนายคอเขมร ตั้งข้อสังเกตกลยุทธ์อย่างหนึ่งคือยื้อเวลานัดก็เลื่อนนัดลากยาวไปก่อนให้คนดูท้อ ให้ข่าวเงียบแล้วสื่อก็ต้อง ไปเล่าข่าวอื่นอยู่ดี อ่าทนายคอก็ทำทุกวิถีทาง ให้คนติดตามข่าวแตงโมเข้าใจ ดี เอส ไอ ผิดทนายคอทำทุกวิถีทางให้คนติดตามแตงโมเข้าใจผิดอันนั้นอาจจะเป็นจุดประสงค์เขาก็ได้ ตั้งข้อสังเกตกลยุทธ์อย่างหนึ่งคือการยื้อเวลา หมายถึง ดี เอส ไอ ยื้อยื้อเวลาหรือใครยื้อเวลาครับ อ่า คุณโมบายครับหมายถึง ดี เอส ไอ ยื้อเวลาหรือใครยื้อเวลาครับ แต่ไม่ไม่ได้ผลกับพี่เอก นะคุณโมบาย คอบรอพี่ เห็นเขายอม เลื่อนนัดเวลาไปศาลค่ะ เห็น เห็นเขายอมเลื่อนนัดเวลาไปศาล เห็นเขาชอบเลื่อนนัดเวลาไปศาลอ๋อ หมายถึงคอบรอ อันนั้นนะครับเป็นเทคนิคของเขานับในการเลื่อนเพราะว่าเขาต้องการให้ทุกอย่างจบให้ทุกการเงียบ อ่าอันนี้ถูกต้อง นะครับถูกต้องแต่ผมบอกเลยครับว่า ดี เอส ไอ ไม่ได้ยื้อเวลา แต่ ดี เอส ไอ เขาต้องทำให้หลักฐานพร้อมครับ เห็นเขาชอบเลื่อนนัดเวลาไปศาลอ๋อใช่ครับ อันนั้นก็คือคดีต่างๆเขาชอบเลื่อนนัดเวลาไปศาลคือเขาใช้ ช่องทางทางกฎหมายให้ยาวนานที่สุดให้ยาวนานที่สุดเลื่อนให้นานที่สุดถูกต้องครับ สังเกตไหมล่ะว่า เวลาที่ เวลาที่ช่องข่าวหลักๆสังเกตนะ ช่องข่าวหลักๆเนี่ย ช่องข่าวหลักๆเนี่ย กำลังจะมาติดตามเรื่องนี้หนักๆออกมาหนักๆมันก็จะมีประเด็นออกมา มีประเด็นออกมาสร้างประเด็นออกมานะเพื่อทำการเบี่ยงเบนอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของกลยุทธ์อยู่แล้ว นะกลยุทธ์อยู่แล้วเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่เขาทำอยู่แล้ว นะเป็นเรื่องที่เขาทำอยู่แล้วแต่ก็อย่างที่บอกว่า เขาก็รู้อยู่แล้วว่าช่องข่าวช่องข่าวหลักนะ ช่องข่าวหลักเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่เมื่อมีข่าวใหม่มาทุกคนก็จะไปตามข่าวใหม่ทุกคนก็จะไปข่าวใหม่ข่าวไหนที่เป็นกระแสเขาก็จะตามไปตามไปอันนี้คือช่องข่าวหลักเขารู้อยู่แล้วว่ายังไงช่องข่าวหลักก็เงียบ นะครับ ซึ่งกลยุทธ์เนี้ยกลยุทธ์เนี้ยมันใช้มาเมื่อประมาณสักสิบห้าปียี่สิบปีที่แล้วสิบห้าปียี่สิบปีที่แล้วเขาใช้กลยุทธ์แบบเนี้ยอยู่แล้ว นะครับอยู่แล้วแต่ ยุคเนี้ย มันเป็นยุคกลับกัน ยุคกลับกัน คือยุคอะไรไหม คือยุคที่ สื่อหลัก ก็ส่วนสื่อหลัก นะครับ ยูทูบเบอร์ TikToker อินฟลูเอนเซอร์ อันนี้ก็อีกจุดหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่ง